พระองค์ก็จะแสนดีอยู่อย่างนั้นตลอดกาลพี่น้อง นี่คือคำว่าตลอดกาลขององค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ทรงสม่ำเสมอดำรงอยู่เป็นนิจและมั่นคงพี่น้อง นั่นคือความแสนดีแสนประเสริฐของพระองค์เหมือนกับเพลงนี้เลยพระองค์ดี และความงดงามของพระองค์จะไม่ลดเลือนและไม่สิ้นสุดและจะดำรงอยู่เป็นนิจตลอดกาล สรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยาพี่น้อง วันนี้หากเราทุกคนรู้แล้วว่าความรักของพระองค์นะเป็นจริงและพระองค์แสนดีทำไมวันนี้เราถึงจะไม่เชื่อข่าวประเสริฐของพระองค์ วันนี้ข่าวประเสริฐของพระองค์มันเป็นมากกว่าข่าวดีพี่น้อง แล้ววันนี้ข่าวดีนี้เป็นข่าวดีที่ออกมาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้เป็นผู้ที่แสนดีงดงามดำรงอยู่เป็นนิจทำไมวันนี้ถึงจะไม่ต้อนรับเชื่อข่าวประเสริฐของพระองค์ และข่าวประเสริฐของพระองค์คืออะไร ข่าวประเสริฐของของพระองค์ก็คือ พระองค์จะช่วยเราทุกคนให้รอดพ้นและหลุดพ้นออกจากบาป และเป็นอิสระจากกายที่ต้องตายของเรา และไม่ใช่เพียงกายที่ต้องตายของเราด้วย แต่เป็นจิตวิญญาณที่มันตายไปแล้วของเราวันนี้พี่น้อง พระองค์จะทรงช่วยกู้ช่วยชุบชีวิตของเราใหม่